กซกเล็กดูเลือดเลือดดูเลือด โอ้ดูเลือดดูเลือดดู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  ดูดูดู นี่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  อืม หวาน
แซ่บ แซ่บไหมพี่แซ่บไหมมันดู
หวาน โอ้ย โอ้ยอันนี้หวานกว่า อ่ะดูอันนี้ ไข่วัวใช่ป่ะอันไหนคือไข่วัวป่ะ นี่ครับบอกตัวเดียวครับตัวเดียวอันเดียวของวัวเนี่ย ใช่ไหม องคชาตวัว องคชาตวัวกับผม กับผม องคชาตวัวกับผมนะครับดู อืม
ครับพี่ อยาก ครับอยาก
อืม
พี่เขาให้เลย
พี่เปียก
พี่เอามาให้เลย
อันอันไหนคืออันทะนะพี่
ตัวนี้เหรอพี่
อันนี้นะ
ครับ
โอ้กึบกึบเลย
นี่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 ตัวนี้ก็หายากกัน
อันนี้คือ
กระบอก
กระบอกวัวคือเหมือนคาง
ได้ครับผม
พี่นั่ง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 ก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนพี่ไอ้ กระบอกวัวเนี่ยหายากมากนะครับ
ครับ
กระบอกวัวดู โอ้ยกับผมดู กับผมกับผม
กรอบไหม
กรอบเลย
เอาตัวนู้นก่อนตัวนู้นก่อนกำลังร้อนๆ
อร่อยมาก อืม กรอบแล้วหมักหอมเลย
อันไหนไงพี่
อืม อันนี้คือ
นม
นมวัว
นมวัวหรือนมอะไรก็ได้พี่
อ่านมวัวหรือนมมหาลัยดูนะครับ
อันไหนจะเอาอะไรกว่ากัน
อันไหนจะอร่อยกว่ากันระหว่าง
นมวัว
นมวัวร้อนๆกับนมมหาลัยไป อืม อร่อยว่ะ กรอบนัวเลยอะ อันนี้ อันนี้เป็นลูกอัณฑะ อัณฑะวัวย่างนะครับ ดู อัณฑะวัวย่างร้อนๆอุ้ยตก อัณฑะวัวย่างร้อนๆดู อัณฑะวัวย่างร้อนๆอืม อืม ไม่มีเหม็นคาวเลย อร่อยมาก นี่ นี่ อัณฑะวัวดิบ อัณฑะวัวดิบ ดู อัณฑะวัวดิบๆห่อข้าวเหนียวอย่างนี้ เอามาพี่ชิมไหมครับ ดู อัณฑะวัวดิบๆอัณฑะวัวดิบๆไป อืม เด้งมาก อืม ไอ้ไอ้ถ่ายอย่างเงี้ย ดู นี่ ลาบเหนียว ลาบเหนียวพริกเหนือ ดูครับ อืม
ไงพี่
พริกเหนือนะเขาจะหอมนะ เป็นพริกแบบ หอมกว่าพริกทั่วไปอ่ะ โอ้โห ทุกอย่างสุดท้าย อันนี้ทีเด็ด มะพร้าวย่าง โอ้โหมือเท้ากู อร่อยมาก อืม โอ้ย แซ่บเตอร์พี่น้อง